สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉัน ทนายจรัญญา กิติไพศาลนนท์
ผมทนายชุนชีพ นิ่มเฉลิม
กับรายการตีแตกกฎหมาย
ตีแตกกฎหมาย
รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่น่าสนใจผ่านภาษากฎหมาย ให้ท่านได้เข้าใจอย่างชัดเจนและตรงประเด็นสำหรับรายการในวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารอาคารชุด และหมู่บ้านจัดสรรมีความยากง่ายต่างกันอย่างไร
ครับพี่เบลโดยใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องหมู่บ้านจัดสรรกันไปแล้ว โดยผู้ที่มาให้ความรู้กับเราก็คือท่านปัญญาจารุมาศและใน อี พี นี้ก็เช่นกันครับยังคงเป็นท่านปัญญาจารุมาศเช่นเดิมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหัวข้อเราเลยค่ะ
ครับ
ว่าทั้งสองทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะ คือหมู่บ้านจัดสรรและอาคารชุดมีความแตกต่างกันอย่างไรคะในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ คืออย่างนี้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับอาคารชุดเนี่ยหรือคอนโดมิเนียมนะฮะที่ก็พูดถึงนะครับพระราชบัญญัติอาคารชุด สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ผมเองในเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ได้มีการทาบทามให้ไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดการคอนโดมิเนียม
อืม
นะฮะ ซึ่งช่วงนั้นผมก็เพิ่งเป็นทนายไม่นานเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ในส่วนหนึ่งก็คือมันเกิดปัญหาขึ้นมาที่คอนโด ก็คือเก็บค่าส่วนกลางไม่ได้
ปัญหาเดียวกันกับคราวที่
ปัญหาเดิม
คล้ายกันเลยนะฮะคล้ายกัน
แล้วเลยนะครับ
<laughs>
เลยครับ
คนไม่ค่อยจะจ่ายเงินกันเท่าไหร่
เออค่ะ
อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
โอ
สี่สิบ
้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กรรมการกับสมาชิกเนี่ยนะฮะ
น้อยมาก
กรรมการก็มีการแบ่งกันเป็นสองข้าง สองฝ่าย ทีนี้ปัญหาของมันอยู่ตรงที่ว่าการเป็นผู้จัดการนะครับของคอนโดมิเนียมเนี่ย มันจะมีความสำคัญมากกว่าของหมู่บ้านจัดสรร เพราะว่าข้อบังคับจะเขียนไว้เลยว่าถ้าจะปลดผู้จัดการนะฮะ
อืม
ต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งที่มีอยู่นะครับ ในส่วนของการปลดนะครับ ดังนั้นบทบาทสำคัญเนี่ยของผู้จัดการคอนโดมิเนียมค่อนข้างที่จะมีเยอะนะฮะ การจัดเก็บค่าส่วนกลางเนี่ยนะครับ ในส่วนของคอนโดนะครับ มันต้องดูว่าในส่วนของที่เขาเก็บไม่ได้นะ เพราะอะไร ห้องมีกี่ห้อง สมมุติว่ามีอยู่ร้อยห้อง เก็บได้สี่สิบห้องนะฮะ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ย ห้องไปไหน จริงๆนะก็อาจจะมีคนอยู่แต่ไม่จ่าย นี่ส่วนหนึ่งนะฮะ แต่มีส่วนหนึ่งปิดมาเป็นปีเลยครับ
ไม่มี
อันนั้น
สองสามห้องเป็น
คนอยู่แน่
จะทำทำยังไงให้ได้
ปี อ่า
ๆไม่ได้เงินจากห้องที่ไม่มีคนอยู่
ใช
ครับ
่
มันก็เป็นเทคนิคของทางฝ่ายผู้จัดการ
ครับ
เพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้ว ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นของใคร
อืม
แล้วอยู่ที่ไหน ผมใช้วิธีอย่างนี้ครับ ผมใช้วิธีไปดูที่บ้านเขาเลย เพราะเขาจะมีบ้านอยู่ที่อื่นต่างหาก แล้วเขาก็มาซื้อคอนโดไว้ทั้งหมดสามห้องติดกันเลยนะฮะ พอผมไปคุยด้วยก็เลยอธิบายให้ฟังว่า อ่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่ท่านซื้อคอนโดเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือท่านต้องชำระค่าส่วนกลาง เพื่อจะใช้ให้คอนโดของท่านเนี่ยอยู่ต่อไปได้ ทั้งรักษาบำรุงลิฟต์นะ เพราะตรงนี้สำคัญที่สุดก็คือลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงเนี่ยนะฮะ
ครับแปดชั้นนี่ก็คงจะเดินขึ้นไม่ไหว
คือเงิน
ใช่
แน่ๆเลย
แปดชั้นเก้าชั้นนี่ไม่ไหวกัน เพราะฉะนั้นสำคัญมาก ก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ถ้าหากท่านให้คนอื่นเนี่ยชำระแทนท่าน ก็คล้ายๆกันนะครับ มาหลายปีแล้วนะฮะ สองปีสามปี ถ้าคนอื่นเขาไม่ชำระ ลิฟต์ท่านเสียแล้วนะ ใช่ไหมฮะ เพราะลิฟต์ถ้าไม่ใช้งานนานๆเสียนะ เนี่ยก็ต้องคุยอธิบายให้ฟัง เพราะมันต้องมีน้ำมันหล่อลื่นตลอด เอาอย่างนี้ไหม ผมก็ถามนะครับว่า ผมจะหาวิธีให้ เพราะย่านนั้นเป็นย่านชุมชน มีตลาดด้วย มีคนต้องการเช่า
ครับ
ผมจะขอให้ท่านเนี่ยมอบอำนาจให้ เอาห้องออกเช่า
อืม
อื
นะฮะ
ม
เพราะว่าท่านไม่ได้จ่ายมาก็ไม่เป็นไร แต่เราจะประกาศ ผมก็เลยกลับมา ปิดประกาศเลยครับ มีท่านใดสนใจที่จะเช่าห้องนะครับ เลขที่นี้เลขที่นี้ในคอนโดนะฮะ ให้ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ ผลปรากฏไม่นาน มีคนติดต่อมา แล้วก็ทำสัญญาเช่ากับเขา
โอ้
แล้วก็ได้เงินตัวนั้นนะฮะ ในเดือนแรกสองเดือนหรือว่าที่ทำกันอาจจะมีค่าเช่า อาจจะยังไม่ครบ แต่พอต่อไปเรื่อยๆ ค่าเช่าอ่ะ สามารถที่จะเอามาชำระค่าส่วนกลางที่ค้างอยู่จนหมดเลย
แล้วก็ชำระต่อไปได้ด้วย
แล้ว ใช่ แล้วก็เอาเอาเงินคืนให้เขา นี่คือวิธีการแก้
อืม
จากการที่เก็บค่าส่วนกลางได้แค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ขยับมาเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ จนถึง เก้าสิบ
อื
เปอร์เซ็นต์
ม
ทีนี้ปัญหาของมันก็คือในส่วนของคอนโดเนี่ยนะครับ การใช้ทรัพย์ส่วนกลาง
ครับ
นะฮะ ทรัพย์ส่วนกลางเนี่ย ถ้าสมมุติว่าบางคนไม่จ่าย ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือทำยังไงจะเข้าลิฟต์ได้ เพราะเขาใช้ระบบ ใช่ไหม
คีย์การ์ดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ให้คีย์การ์ดนี่ลำบากเลยค่ะขึ้นไม่ได้เลย
นั่นสิครับถ้าเกิดว่าไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางเนี่ยแล้วทางนิติบุคคลหรือผู้จัดการไม่ได้ให้คีย์การ์ดเราไว้เนี่ยเรายังสามารถที่จะกลับไปที่ห้องเข้าไปที่ห้องได้ไหมครับ
ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับคีย์การ์ดเขาถือว่าถ้าหากไม่ให้เขาตรงคีย์การ์ดเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าไปปิดกั้นไม่ให้เขาใช้ห้องเขานะฮะ
ครับ
ในตรงนี้เนี่ยทางนิติบุคคลถึงแม้จะเขียนข้อบังคับไว้ก็ตามนะฮะ ว่าถ้าไม่จ่ายไม่ให้คีย์การ์ดเนี่ย ตรงนี้ผิดนะฮะ
อืม
ข้อบังคับก็ทำขึ้นมาก็อาจจะขัดต่อพระราชบัญญัติจัดสรรนะครับ เออพระราชบัญญัติอาคารชุด สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับนี่นี่มันมันจะตรงนี้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ให้ไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ แต่ส่วนที่ทางฝ่ายของเอ่อคอนโดเนี่ย นิติบุคคลเนี่ยนะครับ อาคารชุดจะดำเนินการได้ก็คือเรียกค่าเสียหาย
อ๋อ
จากการที่เขาไม่จ่าย อ่าส่วนที่จะอายัดไม่ให้เขาโอน ยิ่งกรณีของคอนโดเนี่ยมันเป็นแท่งสูงๆอยู่แล้วฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานที่ดินก็คือหมู่บ้านจัดสรรก็จดทะเบียนที่ที่ดินนะฮะสำนักงานที่ดินไหนตั้งอยู่ก็จดที่นั่น อันนี้ก็เหมือนกัน แต่การจัดทำนิติกรรมเนี่ยก็จะแยกสองส่วนนะฮะส่วนนี้ไปจดทะเบียนของหมู่บ้านจัดสรรอ่ะก็จะมีกล่องอีกเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งอ่ะส่วนนี้ของนิติบุคคลอาคารชุดเขาก็จะมีอีกส่วนหนึ่งของเขานะฮะเป็นคนดำเนินการและดูแล
อืม
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของอาคารชุดเนี่ยนะครับคอนโดเนี่ยการที่คุณจะไปจดทะเบียนโอนหรืออะไรต่างๆได้เนี่ยต้องมีหนังสือปลอดหนี้
อ
อืม
นี่แหละที่สำคัญที่เป็นไม้เด็ดเพราะว่าถ้าหากกรณีไม่มีหนังสือปลอดหนี้เนี่ยนะครับเขาไม่มีทางเลยที่จะโอนให้
ืม ก็คือนิติบุคคลก็ไม่ต้องออกหนังสือปลอดหนี้ให้ก็ได้จนกว่าจะมีการชำระค่าส่วนกลางจนครบ
ใช่ ใช่นั่นเป็นสิทธิ์ของเลยตรงแต่ทีนี้การเรียกค่าปรับนะฮะบางครั้งก็เรียกไปแล้วซ้ำซ้อนนะฮะ
อืม
ซ้ำซ้อนกับการคิดดอกเบี้ยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งถ้าหากกรณีมีการดำเนินการนะครับนี่คือวิธีการ
ถ้าอย่างนั้นเปรียบเทียบระหว่างนิติบุคคลของทางฝั่งอาคารชุดแล้วก็ทางฝั่งหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
หมู่บ้านจัดสรร
ครับ
บทบาทของนิติบุคคลที่ต่างกันยังไงคะ
คือบทบาทที่มันต่างกันก็คือว่าคนที่เป็นผู้จัดการของคอนโดมิเนียมนะครับต้องเป็นคนที่เก่งในการที่จะบริหารจัดการให้ทางฝ่ายของกรรมการเห็นและฉะนั้นการที่เป็นคอนโดเนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็นบริเวณที่อยู่จำกัด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะดูแลได้ง่ายกว่านะครับดูแลได้ง่ายกว่าก็คือทั้งน้ำประปาไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะมันอยู่ในอาคารเดียวกันแต่ในส่วนของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขามีการชำระเงินหรืออะไรต่างๆพวกนั้นให้การประปา
อืม
นะฮะโดยตรง นะฮะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาก็ชำระเงินค่าไฟของเขาไอ้นั่นโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วปกติสมมุตินะครับ
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่าเวลาเราไม่ แล้วไม่จ่ายไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางเนี่ยครับ
ครับ
อย่างกรณีของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ท่านปัญญาบอกว่าสามารถเรียกเก็บเงินย้อนหลังได้แค่ห้าปี
ครับ
แล้วในเคสของ
อาคารชุด
อาคารชุดเนี่ยครับ
ค่ะ
อาคารชุดผมก็ว่าเท่ากันนะฮะ
ค่ะ
ห้าปีเท่ากันนะฮะ
อืม
ค่ะ
อาคารชุดเนี่ยรู้สึกจะคือตรงนี้ที่ผมผมเข้าใจนะเพราะแต่ก่อนไม่ได้ไม่ได้กำหนดไว้อย่างนี้
ครับ
มันทำให้เห็นว่ากรณีที่คนที่มาซื้อเนี่ยนะฮะยิ่งถ้าหากเขาซื้อจากการขายทอดตลาดเนี่ยนะครับคนใหม่เนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายเลยนะแต่ก่อนคนที่ซื้อใหม่เนี่ยต้องจ่ายย้อนหลังไปหมดเลยนะ
โอ
อ
แต่กฎหืมายเนี่ย
้
ม
มาแก้มาแก้เพราะอะไรเพราะถ้าไม่แก้อย่างนี้นี่ขายอาคารชุดลำบาก
ใช่
เพราะฉะนั้นคนใหม่ที่เข้ามาซื้อเอ๊ะเราต้องไปรับผิดขนาดนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นการแก้โดยการใช้คำพิพากษาของศาล
อ๋อ
ที่เข้ามาช่วยเพราะว่า จริงๆแล้วทั้งหมู่บ้านจัดสรรหรือคอนโดนี่ก็ตาม ถ้ากรณีที่สมาชิกหรือกรรมการเข้มแข็งนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามฝ่ายรัฐบาลเนี่ยคือฝ่ายบริหารฝ่ายปกครองนี่สบายเลย เพราะว่าไม่มีของเอ่อที่ไหนหรอกเขาจะไปบริหารจัดการแทนนะครับในส่วนของตรงหนึ่งเขาก็อยากจะให้ทางฝ่ายของคนในพื้นที่นั่นแหละคนในหมู่บ้านนั่นแหละดูแลกันเองไปยกให้อบตไปยกให้คนโน้นคนนี้เขาไม่อยากที่จะทำอย่างนั้นนะฮะ
อืม
แต่ในกรณีของคอนโดเนี่ยนะครับ ที่มันมีปัญหากันก็คือเกิดกรณีกระทบกระทั่งกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพราะห้องข้างๆกันนะฮะ
ติดกันเลย
ครับเสียงดังด้วยเนาะบางที
อ่า
<laughs>
เปิดเสียงดังโอ้โห
ฟังเพลง
ฉันไม่จ่ายค่าส่วนกลางเพราะห้องนั้นเนี่ย <laughs> บอกให้เสียงดังแต่ก็บอกให้งดหน่อยเขาไม่งดอะไรเงี้ยเขาก็จะมาที่ผู้จัดการ
อืม
ที่ผู้จัดการเนี่ยบางครั้งก็เป็นกรณีที่ว่าอันเนี้ย ข้อบังคับเราเขียนไว้อย่างเงี้ยอาจจะใช้วิธีการทำยังไงล่ะให้เขาลดเสียงดังหรือว่าเอาข้อความอะไรไปจูงใจให้เขาแบบคล้ายๆกับว่าลดเสียงลงมาเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้ก็เทคนิคเดียวกันกับของหมู่บ้านจัดสรรการออกหนังสือทวงถามเนี่ย เพื่อจะให้เขาชำระค่าส่วนกลางให้ก็ต้องใช้วิธีแบบคล้ายๆกับนิ่มนวล
ละมุนละม่อม <laughs>
ละมุมละม่อมเพราะว่านี่ถ้าท่านไม่ยอมชำระอย่างที่ผมว่านั่นแหละมันก็จะทำให้กรณีของลีฟเราเนี่ยเสียแล้วนะเพราะท่านไม่จ่ายมาสองสามปีแล้วอ่ะใช่ไหมฮะดังนั้นคนอื่นเขาจ่ายไปแทนเนี่ยตอนนี้ท่านก็จ่ายเถอะเพราะว่าไม่งั้นนิติบุคคลเราไปไม่ได้คอนโดเราไปไม่ได้ อย่างกรณีที่ผมเห็นคอนโดที่เกิดขึ้นในหลายคอนโดนะฮะ
ครับ
เขาก็จะมีเทคนิคในการบริหารจัดการว่าทำยังไงคอนโดของเขาเนี่ยจะไปได้สะดวก ไปได้ดีแล้วก็มีคนอยากมาอยู่นะฮะเพราะคอนโดไหนเนี่ยที่การบริหารจัดการดีเนี่ยมันจะมีคนอยากมาอยู่กันเยอะแล้วราคามันก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องสื่อให้สมาชิกฟังเวลาประชุมใหญ่บอกว่าถ้าหากคอนโดของท่านเนี่ยจะมีราคาเพิ่มขึ้นหรือลดลงอยู่ที่การดูแลของส่วนกลาง ที่ส่วนกลางสะอาดนะฮะสวยงามนะครับร่มรื่นสมมติมีต้นไม้มาปลูกอะไรพวกนี้นะฮะแล้วการจัดเก็บการดูแลอะไรทุกอย่าง
ครับ
ของท่านก็ราคาเพิ่มขึ้น
อันนี้คือการประชุม ของที่แบบประชุมใหญ่แบบเนี้ยครับของที่อาคารชุดกับของที่หมู่บ้านจัดสรรนี่ก็คือสมาชิกหรือเจ้าของร่วมก็เข้าไปร่วมฟังได้แล้วก็มีสิทธิ์พูดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
ครับ
และมีสิทธิ์ที่จะเป็นกรรมการเหมือนกัน
อืม
อย่างคอนโดเนี่ย สมมุติกรรมการชุดเก่านะครับ แต่จริงๆเขาไม่ได้กำหนดไว้ว่าเป็นสองสมัยสามสมัยติดต่อกันได้หรือไม่ได้มันไม่ได้มีบอก
ครับ
บางคนก็เป็นมาตลอด
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าสองปีต้องเลือกตั้งนะคนที่เป็นสมาชิกเนี่ย ก็จะสมัคร เวลาประชุมใหญ่ให้มีวาระเรื่องการเลือกตั้งคณะกรรมการ เพราะฉะนั้นวาระตรงนี้ ในข้อบังคับสมมติเราเขียนไว้ว่า ให้มีการเลือกตั้งกรรมการนะครับภายในสามปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาประชุมนะฮะต้องมีการกำหนดวาระนี้ไว้เพื่อให้คนอื่นเข้ามาเปลี่ยนกัน นะฮะแต่ผู้จัดการเนี่ยบางครั้งก็อาจจะมีการ เปลี่ยนใหม่หรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คณะกรรมการส่วนมากคณะกรรมการเนี่ยจะตั้งผู้จัดการก็คือคนที่ตัวเองรู้จัก
อืม
คนที่ตัวเองไว้วางใจนะฮะ อย่างผมไปเป็นผู้จัดการปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
ซึ่งตอนนั้นคอนโดมันกำลังอยู่ในประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยยังไม่นานเท่าไหร่นะฮะก็มีมีมีมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละแต่การ เทคนิคในการบริหารคอนโดเนี่ยเพื่อให้คอนโดไปได้เพื่อให้คนเนี่ยในส่วนของที่อยากจะซื้อคอนโด เขาก็จะดูนะฮะทีนี้ปัญหาของมันก็คือคนที่เป็นผู้จัดการคอนโดเนี่ยต้องอ่านหนังสือที่มาที่ไปของคอนโดให้ดีๆว่าคอนโดเนี่ยหนึ่งคนที่มาซื้อนะครับเขาได้สิทธิ์อะไรและเขาต้องเสียสิทธิ์อะไร
อืม อื ม
และเขามีหน้าที่ยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะฮะ
อันนี้คืออยู่ในข้อบังคับใช่ไหมคะข้อบังคับของเอ่ออาคารชุด
ใช่ใช่ ใช่
ผู้จัดการก็ต้องอ่าน
ต้องอ่าน
ผู้จัดการต้องอ่านสมาชิกก็ต้อง
สมาชิกก็ต้องอ่าน
ใช่
อ่านใช่
ก็ก็ต้องเขียนไว้ว่า
ใช่
ข้อบังคับเนี่ย ซึ่งเป็นกรณีที่รูปแบบที่เขาเขียนมาเนี่ยมันเหมาะสมไหมกับคอนโดเรา
อืม
จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนเพื่ออุดช่องว่าง
อืม
นะฮะเพื่อให้มันเป็นปัจจุบันเพื่อให้มันใช้ได้นี่อยู่ที่การดำเนินกิจการของทางฝ่ายคนที่เป็นผู้จัดการนะฮะ
อืม
เป็นตำแหน่งที่ดูมีความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับเรื่องของอาคารชุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็วันนี้เราก็เช่นเดิมนะคะเราได้รับประโยชน์จากการรับฟังเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออาคารชุด
ว่าแตกต่างกับหมู่บ้านจัดสรรอย่างไร
ใช่แตกต่างยังไงแล้วก่อนจบรายการนะคะอยากให้ท่านอาจารย์ปัญญาค่ะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะ
อ่า ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมนะฮะ ยอมรับเลยว่าชอบการอยู่ในรูปแบบของคอนโดมิเนียมมากเลยเพราะคอนโดมิเนียมเนี่ยนะฮะมันทำให้ในส่วนของคนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับแล้วก็มาเจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยมากกว่าหมู่บ้านด้วยเพราะว่ามันต้องเข้าลิฟต์เข้าอะไรต่างๆเจอกันเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในคอนโดด้วยกันมีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังเลยว่าตรงนี้จะเป็นพลังอย่างสูงเลยไม่ว่าจะเป็นพลังต่อรองกับทางหน่วยงานของรัฐต่อรองกับทางฝ่ายของบริษัทต่างๆเนี่ยมีพลังมากเลยตรงนี้เพราะว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันบอกว่าเอ๊ะทำไมบริเวณทางเข้าคอนโดเนี่ยมันรู้สึกแคบนะหรือว่ามันมีตารางสมมติทางที่จะเข้าอีกทีหนึ่งทำไมไม่ทำทางเข้าให้มันดีๆก็คืออาจจะขีด อะไรนะเขาเรียกกากบาทสีเหลืองใช่ไหมฮะตรงนั้นน่ะ
อืม
ให้หน่อยหรือไม่ก็อาจจะบอกว่าต้องมีนะเพราะว่าคอนโดเราคอนโดใหญ่ทำไมไม่มีสะพานลอยอย่างเงี้ย
อื ม
นะฮะ
ค่ะ
ทางฝ่ายของสมาชิกสมมติว่าคุยกันได้เนี่ย
ค่ะ
นะฮะไปทำอย่างอื่นรัฐบาลยังทำได้ทำไมทำเพราะว่ามีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเห็นไหมเดินมาเสร็จเนี่ยทำให้เวลากลางคืนอะไรเงี้ยนะฮะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟด้วยกล้องวงจรปิดด้วยสะพานลอยด้วยมีถูกรถชนบ้างอะไรบ้างนี่คือเป็นกรณีของ ทางฝ่ายคอนโดถ้ารวมตัวกันได้พลังตรงนี้สูงมากครับ
ค่ะเรื่องรวมกันคือพลังค่ะ
ถูกต้องครับเพื่อให้ชุมชนชุมชนที่เราอยู่ด้วยกันมันดีขึ้นนะครับน่าอยู่ขึ้น
ค่ะใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านทนายความแล้วก็ท่านผู้ชมอะค่ะที่รับชมอยู่ทางบ้านจะได้รับประโยชน์จากรายการไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ท่านสามารถที่จะแนะนำติชมรายการได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วอย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและติดตามรายการตีแตกกับเรานะครับ
สำหรับรายการในวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ